มาหลาดซื้อกุ้งไปทำกับข้าวกันทุกคนเออ
หลาดนี้เป็นหลาดสดไม่มีกุ้งจานร้อยไม่เหมือนหลาดนัดวันอาทิตย์ที่เขาทำไว้เป็นจานจานร้อยนั้นหลาดสดเขาก็จะขายเป็นโลมีหลายราคาให้เลือกนี่ร้านขายหอยที่เรามาซื้อประจำก็ยังอยู่เจ้าเดียว <laughs> พอเห็นถึงนึกยะลาวทุกคนเออตอนเช้ามาจัดสักโลลองเอาไปทำยำดีว่าไม่เคยกินยำหอยละทีนี้เดี๋ยวเราอีแวะซื้อเจียโก้ยสักสามคู่เช้าเช้าเพิ่มเบาหวานสักทีกินเจียโก้ยกับกาแฟใส่นมข้นโรยเลยทุกคนเออลุงโรคเบาหวานมานั่งท่าหน้าเลินแล้วลุง <laughs> นี่เราชอบเอาเจียโก้ยจุ่มลงไปในกาแฟพันนี้ให้น้ำกาแฟมันซึมลงไปในเจียโก้ยอัน
เจียโก้ยจุ่มกาแฟ
อ้ายทุกคนเออชื่นใจได้แรงอกแจ้ลงไปให้มันพองแพทๆพันนี้เลยพอกินเสร็จก็ไปเก็บลูกเขือหน้าเรือนกันต่อแม่ผัวปลูกลูกไผ่เก็บถึงสามีรดน้ำถึงเราไม่ต้องทำไอ้ไรถ้าเก็บกินอย่างเดียวบายเลย
พอ
<laughs> นี่แลนี่ต้นลูกเขือไอ้ไรโชนี่ต้นเท่าแต่นี่ทุกคนเหอเป็นลูกแล้วเขือนี้ก็กินโรยมันกรอบกรอบไปเก้าเรือนไปทำกับข้าวกันดีวะวันนี้เราอีทำเมนูน้ำชุบหยำกุ้งใส่เท่กันนึกอยากกินนี่ขั้นตอนแรกก็เอาขี้มันออกแล้วก็เอาไปลวกลวกน้อยๆพอให้สุกแล้วก็ตั้งไว้ให้เย็นสักแป๊บแล้วค่อยปอกแล้วหั่นเป็นชิ้นเอียดๆถึงทีนี้เราอีมาเคี่ยวเท่หน่อยๆให้มันสุกวันนี้ขี้คลานขุดเผาปั้นเท่นี่ทุกคนเหอเบอร์ใช้หิดเดียวเคี่ยวน้อยๆแล้วก็ตั้งไว้ให้มันเย็นถึงมาลวกผักไว้กินกับน้ำชุบวันนี้เรามีผักเลียงเกลือพวงเนียงเพาะแล้วก็กระเจี๊ยบวันนี้มีผักไม่ค่อยเยอะเท่าใดมีไอ้ไรก็กินอันนั้นแหละทุกคนเหอพอลวกผักเสร็จก็มาทำน้ำชุบยำกันโตน้ำชุบยำเราอีมีเกยส้มขามเปียกหอมดีปีแล้วก็กุ้งใส่ทุกอย่างรวมลงไปในโคมเลยถึงปรุงด้วยแป้งหวานระเนปลายชาวาแล้วก็น้ำตาลสักขีดใส่น้ำเต้ที่เราเคี่ยวไว้และเดียวแล้วก็ยำให้มันเข้ากันไอ้ทำยังไม่ทันเสร็จน้ำลายไหลเนยข้าวแล้วนี่ทุกคนเออทำให้ให้กินให้ให้นี่เราวันนี้นี่เสร็จแล้วน้ำจุบยำกุ้งใจว่าเตกินกับผักลวกทุกคนเออโรยได้แรงโอมาตากินข้าวบ้านเราที่จริงยังกับข้าวอื่นเลยนะยังต้มแซ่บไก่ทอดนมจีนแต่เราไม่อยากนี่อยากกินน้ำชุบผักลวกร้อยนัดร้อยแรงทุกคนเออนี่เปิบกับมือพันนี้เลยแลแล้วหลูหลาทักขิดนะทุกคนเออแล้วกินข้าวกับมือนี่กินพลือไม่ให้หลูหลากรุณาอย่าบูลลี่มืออันหลูหลาของเรา <laughs> นี่นั่งกลืนน้ำลายกันอยู่ใจไหมอ่ะน้ำจุบยำเราเปรี้ยวๆมันๆเค็มๆน้ำจุบพันนี้กินกับยอดสะเดากับยอดเทียมก็รอยนะทุกคนเออไอ้กินกับไอ้ไรก็รอยนี่ลองทำกินแลตาน้ำจุบยำไก่เท่นั้นรอยจังหูเลย